สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับแหมวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะการกดไลค์กดแชร์สำหรับประเด็นที่พูดถึง คุณนะครับอิมาน เคลิฟนะครับนะยังมีประเด็นต่อเนื่องให้พูดคุยกันต่อนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย คุณอุมาเคมเรฟเนี่ยออกมาจวกนะครับ IOC คู่กรณีคู่ขัดแย้งนะฮะนะเพราะว่าไปปลดแกแล้วก็มาเทคโอเวอร์ นะไปตั้งองค์กรใหม่นะครับนะเป็น World Boxing คุณมาเคเลฟเนี่ยก็ นะ จวกเละเลยนะ ก็เป็นธรรมดาครับนะแต่ว่าวันนี้มีความคืบหน้าที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณอิมาน เคลิฟนะครับ เป็นนักชกชาวแอลจีเรียนเจ้าของเหรียญทอง มวยสากลในรุ่น 66 กิโลกรัมปารีสเกมเนี่ยนะครับ แกจะฟ้องนิตยสารฝรั่งเศสที่ชื่อ Redux นะครับที่ใช้ข้อมูล ที่ว่ากันว่ามีรายละเอียดทั้งเรื่องตัวเองมีโครโมโซม XY ของเพศชาย มีอัณฑะภายในมีองคชาตขนาดเล็กและไม่มีมดลูกจนว่ากันว่าวิพากษ์วิจารณ์แล้วทำให้แกเนี่ย เสื่อมเสียนะฮะ ก็ขานรับกับคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC นะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับตอนนี้โฆษก แกออกมาบอกว่า IOC เนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบ ที่คุณเคริฟได้รับนับตั้งแต่ เริ่มการแข่งขันโอลิมปิกเกมนะ ก็คือที่ปารีสเกมเนี่ยก็เหมือนที่เรียนครับว่าคุณเคริฟเนี่ย แข่งชิงแชมป์โลก ที่ไอบ้า เขารับรองแล้วก็ เบรกเธอใน การแข่งขัน ไม่ให้ขึ้นชิงหลังจากรอบรองแกเอาชนะคุณแจ่มจันจันแจ่มของเราเนี่ยเจ้าบีนะครับ ก็ แต่พอ IOC มาเทคโอเวอร์จัด นะครับ โอลิมปิกเกมเนี่ยก็ไฟเขียวให้ คุณ เคริฟมาชกเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่านะครับตอนนี้เนี่ยคุณเคริฟได้ดำเนินคดีกับหลายคนที่วิพากษ์วิจารณ์เธอในช่วงแข่งขันปารีสเกมและตอนนี้นะครับกำลังเตรียมดำเนินการทางกฎหมายกับนิตยสาร ที่นำข้อมูลนี้มาเผยแพร่ก็คือนิตยสาร Redux ของฝรั่งเศสนะครับ นะส่วน IOC เนี่ย ย้ำเลยครับว่าจะไม่ขอแสดงความเห็นใดๆในประเด็นนี้ขณะที่การต่อสู้ทางกฎหมายกำลังดำเนินไป รวมถึงจะไม่พูดถึงรายงานจากสื่อเกี่ยวกับเอกสารที่ไม่ได้รับการรับรองและไม่รู้ที่มาที่ไปด้วยนะครับงานนี้ก็เช็คกันง่าย นะครับว่าเอกสารเนี่ย มันจริงไหมก็คือเอาไปยันกับทางโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลเนี่ยคุณก็ต้อง ออกมาบอกนะครับเพราะโรงพยาบาลเขามีชื่อเสียงอ่ะไม่งั้นจะโดนฟ้องไปด้วย นะครับถ้าเขามีเรื่อง การตรวจในเชิงวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริงเนี่ย มันจบนะครับแต่ถ้าไม่มี ปล่อยให้คลุมเครือแล้วเขาไปตรวจเช็คทนายคุณพี่ไม่ว่าจะเป็นทนายตั้มทนายเดชาทนายอัจฉริยะของ ที่คุณเคริฟจ้างมาเนี่ย ไปเอาแบบ เขาเรียกว่าถึงลูกถึงคน ถึงพริกถึงขิง แล้วก็แบบ ไม่เพื่อแก้ต่างในกรณีนี้ว่า ถ้ามันไม่จริงเนี่ยนะ go so big นะครับ go so big เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดู ว่าใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆที่สอนเอมงไว้นะครับ แล้วก็คิดว่าใช้เวลาไม่นานนะครับ ทีนี้คุณเคริฟเนี่ย โดนวิพากษ์วิจารณ์เสียหายหายครับนักเลงคีย์บอร์ดนะครับบอกเป็นผู้ชายมาแข่งกับผู้หญิงโดนข้อหาเหยียดเพศหมิ่นประมาทดูแคลนจิกหัวมาตบกลางสี่แยกนะฮะไฟแดงเลยนะครับหรือบางทีก็มาบนทางด่วน ก็ยื่นทนายนะฮะส่วนจะเป็นทนายตั้มทนายเดชาทนายอัจฉริยะเอ๊ะทำไมเอ่ยเขาบ่อยนะครับ ก็รอดูตอนนี้มีคนดังที่โดนคุณเคริฟนะครับ ยื่นทนาย หมายไปถึงแล้วก็คือคุณอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีเจ้าของโซเชียลมีเดีย และรถยนต์เทสลาแล้วก็นักเขียนชื่อดังของอังกฤษด้วยครับที่เขียนเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์คุณ J.K. Rowling ก็ออกมาพูดถึงคุณเคริฟเสียหายด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะครับสนุกกว่า คุณชูวิทย์คุณสนธินะฮะแล้วก็เหล่าจักรวาลทนายนะฮะแล้วก็เรื่องเลือกตั้งประธานาธิบดีก็จบไวเหลือเกินเดี๋ยวคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอยู่ให้ถึง การเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมนะเดี๋ยวหลี่หมิงจะไปโซฟี่หน่อย <laughs> วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง leeming Show วันนี้ ปูนปูนชักกระชึกชักกระชึกสวัสดีครับพี่
Birthday ให้หมูอ้วนเพลงนี้นะ แอบรักเธออยู่ในใจ เก็บหัวใจ ไว้ที่เธอ วันทั้งวันฉันมองเมื่อ คิดถึงเธอ ทุกเวลา เธอเหมือนฉันหรือเปล่า รักครั้งแรกแปลกนักหนา สุขสุขซึ้งซึ้งตรึงอุรา สองสายตาประสานหวานเสียที เติมพลังก่อน อ่ะมานี้ แอบรักเธอสุขเกินใคร อยู่หนใดไม้แอบอิง ใจฉันยังหวังเธอยิ่ง ขอรักจริง รักเพียงเธอ เธอเหมือนฉันหรือเปล่า รักครั้งแรกแปลกนักหนา สุขสุขซึ้งซึ้งตรึงอุรา สองสายตาประสานหวานเสียจริง แอบรักเธอสุขเกินใคร อยู่หนใดไม้แอบอิง ใจฉันยังหวังเธอยิ่ง ขอรักจริงรักเพียงเธอ ขอรักจริงรักเพียงเธอ โอเค สุดยอดเลย หมูอ้วนเอ้ย มา Happy Birthday 10 เดือนแล้ว อ้าว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องก่อนแล้ว สวัสดีครับ เก่ง ใช่ โย่สองมือนะ ใช่ โย่ ใช่ โย่ แอบรักเธอสุขเกินใคร อยู่หนใดไม้แอบอิง ใจฉันยังหวังเธอยิ่ง ขอรักจริง รักเพียงเอมอง